ถนนสายเปลี่ยว เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะคันเก่า ดังกระหึ่ม ตัดความเงียบสงัดของค่ำคืน พี่ชาติ คนขับรถขนส่งวัย 47 ปี หนวดเครากระกรัง ดั่งคนใช้ชีวิตอยู่กับความเหน็ดเหนื่อยมายาวนาน กำลังขับรถกลับจากโกดังส่งของในอำเภอเมือง เส้นทางที่เขาเลือกใช้เป็นถนนรอง ผ่านป่ารกร้างและหมู่บ้านร้าง เพราะสั้นกว่าเส้นหลักหลายกิโล เวลาเกือบเที่ยงคืน ฟ้าครึ้มไร้แสงจันทร์ ต้นไม้ริมทางโอนเอนไปตามแรงลมเย็นที่พัดมาเป็นระยะ ละอองหมอกบางลอยเอื่อยอยู่เหนือหลาดถนนลาดยางที่เริ่มแตกร้าวเป็นหย่อมๆ พี่ชาติเปิดวิทยุคลื่น AM ฟังเพลงลูกทุ่งเบาๆ ขับกล่อมให้หายง่วง แม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ขับผ่านเส้นนี้ แต่เขาก็รู้ดีว่าเส้นทางนี้มีชื่อเสียงเรื่องของไม่ดี ถนนสายนี้มันเงียบเกินไปจริงๆ เขาบ่นพึมพำกับตัวเอง มืออีกข้างถือกระติกน้ำร้อน จิบน้ำชาอุ่นๆ ควันบางลอยขึ้นแตะจมูก ท่ามกลางความเงียบที่น่าขนลุกนั้น เสียงล้อบดกับถนนกลับกลายเป็นสิ่งที่พอให้รู้สึกปลอดภัย ขณะรถเคลื่อนเข้าใกล้ทางโค้งบริเวณต้นงิ้วใหญ่ที่ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวริมทาง สายตาของพี่ชาติเริ่มจับจ้องไปที่สิ่งหนึ่ง เงาร่างสีขาวยืนอยู่ข้างถนน มองตรงมาที่เขา ร่างนั้นนิ่งไม่ไหวติง ชุดขาวยาวพลิ้วเหมือนผ้าห่มโรงพยาบาล ผมยาวปิดหน้า แขนสองข้างโทรยลงข้างตัว พี่ชาติผงะ รีบเหยียบเบรกโดยไม่ทันคิด เสียงยางบดกับถนนดังสนั่น รถหมุนเล็กน้อย ก่อนจะปัดเฉียดหลุดออกขอบถนนด้านซ้าย เกือบตกคูน้ำ หัวใจของเขาเต้นโครมคราม สองมือเกร็งแน่นที่พวงมาลัย ภาพร่างขาวนั้นยังติดตา เขากวาดสายตามองไปรอบๆ ไม่พบใคร เขาเปิดประตูลงจากรถอย่างลังเล มือหยิบไฟฉายที่แขวนไว้ข้างประตู ส่องไปยังจุดที่เห็นร่างนั้น ไม่มีอะไร นอกจากต้นงิ้วใหญ่ ใบแห้งหล่นเกลื่อนพื้น ลมพัดผ่าน เสียงหวีดหวิว จู่ๆกลิ่นเหม็นสาบอย่างบอกไม่ถูก ก็ลอยมากระทบจมูก กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นป่า ไม่เหมือนกลิ่นเน่าเสียจากซากสัตว์ มันเหมือนกลิ่นเลือดแห้ง ผสมกับกลิ่นเนื้อเปื่อยที่ติดค้างในอากาศ เขาขนลุกวาบไปทั้งตัว ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกนถามออกไป ทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีใครตอบ ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเสียงผู้หญิง ดังแว่วขั้นจากด้านหลัง ช่วยด้วย พี่ชาติหันควับกลับมา แสงไฟฉายส่องไปโดนใบหน้าของหญิงสาว หน้าซีดเผือด ผมเปียกแนบหน้า ดวงตาเบิกโพลง ใบหน้าไม่มีอารมณ์ ริมฝีปากซีดเหมือนศพ เขาตะโกนลั่น วิ่งพรวดกลับขึ้นรถ รีบสตาร์ทเครื่องทันที โดยไม่หันกลับไปมอง รถกระชากออกจากจุดนั้นด้วยความเร็วสูง ใจของพิชาติเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ เขาไม่กล้ามองกระจกหลัง เพราะกลัวว่าร่างนั้นจะตามมา เมื่อถึงปากทางออกจากป่า ถนนเริ่มกลับเข้าสู่เขตชุมชน ไฟถนนสว่างขึ้นทีละต้น เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก จอดรถข้างทางเพื่อสงบสติอารมณ์ เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาลุงทอง ชายชราที่รู้จักกันมานาน และเป็นคนที่รู้เรื่องราวลี้ลับในพื้นที่นี้ดี ลุง ผมเจอผู้หญิงชุดขาวตรงต้นงิ้ว ผมหักหลบรถเกือบคว่ำเลย ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนลุงทองจะพูดขึ้น ด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น เอ็งเห็นจนได้นะไอชาติ ที่ตรงนั้นมันไม่ธรรมดา มันคืออะไรลุง ลุงทองถอนหายใจ หลายปีก่อน มีสาวโรงงานขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านช่วงดึก โดนรถ10 ล้อชนตายตรงนั้น คนขับบอกว่าเห็นเธอวิ่งตัดหน้ารถตอนเข้าโค้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่จริงๆ ศพเธอแขนขาหักผิดรูป หัวกระแทกกับรากงิ้ว เลือดไหลจนนองพื้น พี่ชาติฟังแล้วขนลุกเกลียว ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเห็นเธออยู่แถวนั้นบ่อย บางคนเห็นเธอยืนโบกรถ บางคนบอกเธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตา ใครหักหลบเธอไม่ทัน ก็เจ็บกันไปหลายราย พี่ชาติไม่พูดอะไรต่อ เขาก้มหน้ากลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอ รู้ดีว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนี้ไม่ใช่แค่เงา แต่คือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่ไปไหน และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา พี่ชาติก็ไม่เคยขับผ่านถนนเส้นนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย ถนน